เจโนออโตช็อปสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิกะบะโรเลอร์มาสเตอร์สำหรับรถนิสสันนาวราแบล็กอีด i ชั2023นสประตูกันค่ะฝาปิกะบะโรเลอร์มาสเต ความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดกันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถบานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงเสียดทานทําให้ประหยัดน้ํามันมากยิ่งขึ้นมีตัวล็อก2ด้านพร้อมกุญแจล็อก ลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้เซนทันล็อกฝาท้ายกระบะ ออปชันเสริมเพื่อเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นฝาท้ายกระบะจะล็อกและปลดล็อกพร้อมประตูหน้ารถโดยใช้รีโมทเดิมของรถได้เลยค่ะมีไฟ LED ส่องสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านในสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0954759394หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ